สวัสดีครับผมโทนบางแคนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเจ้าเก่าขาประจำนะครับ ตอนนี้จะเก่ามากด้วยเพราะว่าวันนี้นะครับ ก็จะมาบอกเรื่องราวของงานประกวดวันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเราจะมีงานประกวดในวันที่แปดมิถุนายนสองห้าห้าเจ็ดวันอาทิตย์แต่วันเสาร์เราจะมีงานก่อน นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องที่เขาถามกันมาเยอะมากนะครับก็เรื่อง จองโต๊ะนะครับจองโต๊ะจะจองได้สองที่ จากที่คุณนีสะพานใหม่นะครับแล้วก็ที่ตลาดของเรา ครับสนามพระเครื่องนะครับจองกับถ้าไม่สะดวกมาที่ตลาดนะครับก็ติดต่อได้ที่คุณรถนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ เจ็ด แปด หก หนึ่ง เก้า แปด สองนะที่ขึ้นให้หน้าจอเนี่ยครับสะดวกสบายครับโต๊ะเรามีทั้งหมดแปดร้อยตัวนะครับ มาเลยครับมีที่แน่นอนไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวถ้าไม่พอผมเสริมให้ครับ ไม่ต้องกลัวขอให้มาเลยครับนะครับ สะดวกสบายจองได้โทรมาจองทิ้งชื่อเบอร์โทรเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เรื่องอาหารฟรีเราก็แจ้งไปแล้วนะครับในวันอาทิตย์เราก็จะมีกับข้าวฟรีนะครับ ยี่สิบล้านมาเปิดร้านให้ท่านทานฟรีนะครับแล้วก็ กรรมการนะครับวันนี้ก็จะมาบอกเรื่องเสื้อกรรมการนี้เสร็จแล้ว เสื้อกรรมการนะครับ เสื้อเสื้อครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเสื้อเสื้อที่เราร่วมกันทำบุญนะครับเอแกะไม่ออกซะงั้น อ่าอันนี้นะครับ อันนี้เสื้อกรรมการนะครับ อ่าเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมพันสูงแล้วข้างหลังก็จะเป็นเขียนว่า สนามพระสยามรวมใจนะครับอ่า เป็นเสื้ออย่างดีนะครับสั่งตัดพิเศษอันนี้เสื้อกรรมการ กรรมการนะครับที่จะมาตัดสินพระนะครับ พี่น้องกรรมการทุกท่านก็ รับได้หน้างานหรือว่าสะดวกเจอผม นะครับบอกเดี๋ยวจัดให้ครับนะครับเฉพาะกรรมการนะครับ ก็ทำมาพอสมควร Limited Edition เหมือนกันหนึ่งร้อยตัวเฉพาะกรรมการนะครับ ก็มาบอกกันนะครับ ที่จอดรถอ่านี่ถามมาโอ้ยสถานที่จะมีที่จอดรถเหรอโอ้โหแน่น นะครับที่จอดรถเนี่ยเราประสานไว้เรียบร้อยตรงข้ามข้างๆข้างนอกข้างในจอดได้หมดนะครับประสานไว้เรียบร้อยข้างในจอดได้ห้าร้อยคันอย่างต่ำนะครับข้างนอกอีกเป็นร้อยๆคันนะครับ ที่จอดรถกรรมการด้านหน้านะครับด้านหน้าที่จอดรถผู้ค้าแผงจรก็ข้างๆที่เดินมาใกล้ๆนิดเดียวนะครับจอดรถสะดวกสบาย นะครับ ก็จะมาบอกข่าวแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าใกล้ถึงงานแล้วเหลือเวลาอีกห้าวัน นะครับห้าวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ สนใจจองโต๊ะหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลใดๆนะครับให้เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับคุณรถนะครับก็เชิญดูนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ถอดเสื้อ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ไม่ทันงานประกวดนะครับก็กลับ ขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องๆเอออีกเรื่องนึงเดี๋ยวก่อนจากจะบอกว่าเสื้อที่แจกให้แฟนเพจเนี่ยยี่สิบตัวเนี่ยส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วใส่มาวันงานด้วยนะครับใส่มาวันงานแล้วเดี๋ยวมีของสมนาคุณให้นะครับแต่วันนี้ใครแชร์เพจผมผมแจกให้อีกยี่สิบเอา อ่าใครแชร์คลิปเนี้ยผมแจกให้ยี่สิบนะครับแล้วลงชื่อนะครับลงชื่อ ไว้เดี๋ยวส่งให้เหมือนเดิมยี่สิบตัวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ก่อนงานนะครับโอเคผมโทนบางแคต้องกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่ช่วยแชร์ขอบพระคุณกราบแทบเท้าจริงๆขอบคุณครับ